สวัสดีค่ะ สวัสดีจากวิมานไม้นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาสำรวจดูบอนสีนะคะ บริเวณนี้ถ้าใครเคยดูคลิปเก่าๆนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นดงบอนนะคะ ที่พี่บัวเคยเอามาฝังไว้แล้วก็จะมีประมาณเจ็ดชนิดนะคะ มีเจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์ก กวักโพทอง กวักโพเงิน นกกระทา อีเหนา แล้วอะไรอีกนะ แดงวัว ฮกหลงก็มีบ้างนะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ แต่ว่า ช่วงสองเดือนสามเดือนที่ผ่านมาที่เป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ขนาดรดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะคะ เอาไม่อยู่นะคะ นางทิ้งไปนะคะ ก็เลยมีการ ขุดเอาหัวมันไปใส่กระถาง แล้วก็บางส่วนก็ผ่าไว้นะคะ แต่เดี๋ยววันนี้จะมาสำรวจว่า พ้นฤดูหนาวผ่านไปนะคะ เริ่มมีฝนตกมาแล้ว วันสองวันก่อนฝนตกนะคะ ช่วงที่ฝนตกนะคะ นางก็เริ่มงอก แล้วก็รดน้ำรดน้ำไว้ประจำนะคะ เพื่อไม่ให้หัวมันแห้งเนาะ เดี๋ยวมาดูกัน นี่ ตัวนี้แทงหลอดออกมา หลอดแรกก็สีชมพูปั้นลั่นเลยนะคะ น่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์ก อันนี้ก็ยอด หลอดที่สอง หลอดที่สาม อันนี้ก็น่าจะเดนมาร์กเหมือนกันนะคะ หลอดที่สี่ ที่ห้า ที่หก ที่เจ็ด ที่แปดนะคะ จะเห็นว่ามันทยอยแทงออกมาจากพื้นดินแล้วนะคะ เราจะ จะเห็นหลอดๆเป็นแบบสีชมพู เป็นหน่อชมพูแบบนี้ก็คือบอนสีทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าก็จะปลูกรวมกันไว้ไม่ว่าจะเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะ โซนนี้ ถ้าเป็นโซนนู้นจะเป็นช้างเผือกใบบัว แล้วก็ กวักโพทอง โซนที่หายไปตรงนี้นะคะ เป็นอีเหนา อีเหนากับ อะไรเอ่ย อีเหนากับอะไรใบลายๆ สาวน้อยปะแป้ง อ้อยนี่ไง นี่ไง สาวน้อยปะแป้ง ขึ้นมาแล้ว ขึ้นกี่ต้นนี่ อันนี้คนละต้นเนาะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น สาวน้อยปะแป้งขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าลายมัน เออ ดูดิ เป็นจุดชมพูชัดเจนมากนะคะ ชมพูอ่อนกับชมพูเข้ม แต่ว่าสีขาวมีนิดเดียวเองดูดิ เออ สวยสวยสวย สาวน้อยปะแป้ง มุมนี้มีอีเหนาด้วยนะ แต่ว่าอีเหนายังไม่เห็นขึ้นเลย มุมนี้จะมีอีเหนา มีสาวน้อยปะแป้งนะคะ เท่าที่จำได้ มีแดงวัวบางส่วนนะคะ มีอะไรอีกเนาะขึ้นมา ไม่มีละ เดี๋ยวลองไปดูแปลงนี้ แปลงนี้ นี่นี่นี่ก็ อะไรนี่ เขียวอือเลย จุดตรงกลางสี แดงมันจะเป็นอะไรได้ฮะ อีเหนาหรือเปล่าเนี่ย ไม่แน่ใจว่าอีเหนาตอนเพราะอีเหนาบางตัว ตอนเบบีเขาก็จะไม่มีจุดนะคะ เขาก็จะออกมาเขียวปื้อแบบนี้แหละ เก็บใบไม้นะคะ ใบไม้มันร่วงทับเดี๋ยวใบบอนไม่ขึ้น อันนี้ลายแบบนี้น่าจะเป็น ลูกไม้ป่าก้านดำ นี่ก็ใช่หมดเลยที่เป็นแบบแทง จิ๋วๆออกมาอย่างนี้นะ แทงหน่อ แทง นี่ก็ใช่หมดเลยค่ะ นี่นี่ อันนี้ก็น่าจะลูกไม้ป่าก้านดำ โอ้ย บอนสีของเรากำลังฟื้นคืนชีพ ไหนไปดูอีกแปลงหนึ่งสิ แปลงนี้จะปลูกที่เคยเข้าใจว่าเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ แต่ว่าหลังๆมามันกลายเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กเนาะ แต่นี่น่าจะไกเซอร์อยู่นะนี่ ตาใหญ่ๆนี่หรือเปล่า สีเข้มๆ สอง แต่เล็กๆพวกนี้นะคะ ถ้าไม่ไกเซอร์ก็ลูกไม้ป่านะ นะเต็มไปหมดเลยกำลังขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้เวลาถอนไปใส่กระถางอีก ช่วงนี้เอ่ออาจจะไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าถ้าเป็นพวกไม้พื้นๆบอนพื้นๆอย่างเช่น เจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงเดนมาร์ก ลูกไม้ป่าก้านดำอะไรทำนองนี้น่ะ เพื่อนๆเขาก็จะมีกันหมดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่เล่นตอนนี้ก็จะเป็น บอนสี ตัวท็อปขึ้นไปอีกที่มันราคาแพง หรือไม่ก็บางคนก็ไปเล่นพวกลูกไม้นะคะ เสน่ห์ของลูกไม้ก็คือ มันเป็นบอนสีจากการเพาะเมล็ด แล้วมันจะมีความหลากหลายมากก็คือมันอาจจะเหมือนต้นพ่อ หรืออาจจะเหมือนต้นแม่ หรืออาจจะมีไม่เหมือนใครเลยนะคะ จากเมล็ดชุดเดียวกัน มันก็หลากหลายทั้งสีทั้งลวดลายนะคะ คนก็เลยหันไปเล่นตัวนั้น แล้วก็จะเล่นแบบพวกตับต่างๆ พวกตัวท็อปท็อปนะคะ ที่มันราคาหลักร้อยหลักพันหลายๆพันเป็นหมื่นก็มีนะคะ แต่พี่บัวก็เลือก ตอนนี้ไม่ค่อยซื้อเข้าเลยนะคะ ก็จะ ขายเฉพาะเท่าที่มี ถ้าตัวไหนทำพันธุ์ได้เยอะก็จะขายถูกลงนะคะ เหมือนกับเราก็ไม่ได้เน้นการ ไม่ได้เน้นการค้าขายนะคะ เราปลูกเพราะว่าเรารักเนาะ นี่มุมนี้ ลูกไม้ป่าก้านดำกระถางตัวนี้ มาจากผ่าหัวนะคะ เคยขึ้นแบบแน่นเอียดรอบนึงแล้ว แต่ว่า ช่วงที่เขาทิ้งใบหน้าหนาวเขาก็เขาก็หายไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นขึ้นรอบใหม่นะ ทั้งๆที่มันไม่ใช่มาจากหัวนะคะ มันมาจากแบบชิ้นผ่า แล้วก็บางตัวก็จะเป็นหัวเล็กๆนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อนะว่าชิ้นผ่าทั้งหมดเนี่ย เคยขุดขึ้นมาดูนะคะ มันลงหัวนะคะ ขณะเวลาไม่กี่เดือนนะคะ มันลงหัวนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ป่าก้านดำนะ นี่ ใบนี้ลายสวยมากเนี่ยกัดสีมาตั้งแต่ตัวจิ๋วเลย ตัวนี้ตั้งแต่ ออกมาใหม่ๆก็จะเป็นพื้นเขียวกระดูกแดงอย่างเดียวนะคะ อันนี้พื้นเขียวกระดูกแดงเริ่มมีสีขาวนิดนึง ส่วนตัวนี้ พื้นเขียวกระดูกแดงเริ่มมีสีขาวหน่อยๆ ตอนนี้เริ่มมีสีขาวเยอะนะคะ ส่วนฝั่งนี้ ถาดนี้นะคะ ถาดนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เป็น รุ่นและรุ่นแรกๆเลยนะคะ ที่ผ่าไว้นะคะ รุ่นแรกที่ผ่าไว้ แยกได้หลายกระถางมาก แต่ว่าอันนี้ มันเหมือนกับมันทิ้งใบ เราก็เลยปล่อยมันทิ้งใบไปช่วงหนึ่งนะคะ โน่นก็จะเป็น ช้างเผือกใบบัวในช้างเผือกใบบัว ช้างเผือกใบบัว แล้วก็กวักโพเงินนะคะ พวกเศษใบไม้ต้องคอยเก็บออกนะ มันจะ มุมนี้ก็แน่นเอียดเลย ช้างเผือกใบบัวกับสาวน้อยปะแป้งนะคะ ค่ะ โอเค ก็เอาบอนสีที่กำลังฟื้นคืนชีพมาฝากเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักหนึ่งเดือนนะคะ ก็จะ อัปเดตทั้งหมดนะคะ เชื่อว่ามันจะกลับมา แตกหลอดใหม่ คลี่ใบใหม่ที่แบบสวยกว่าเดิมเนาะ รอดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย